คนไม่ดีในสังคมมันมีเยอะนะครับปะปน เราหนีไม่ได้นะครับ เราได้แต่เผชิญหน้า แล้วเราก็จะมีภูมิคุ้มกันนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เริ่มใหม่ ต้นเดือน ต้น ต้นเดือนธันวานะครับ จริงๆก็จะไปนอนแล้ว เพราะว่าป่วย <coughs> นี่เสียงไม่ค่อยดี แต่วันนี้เห็นในบ้านฟ้า มีน้องที่น่ารักคนหนึ่งลูกค้าเรา ก็โพสต์ไปถามเป็นไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเป็นอย่างที่คุณชูเกียรติบอก แบบว่าเจอคนไม่ดีอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ ก็บอกว่าได้แต่บอกให้กำลังใจว่าสู้ๆ คนไม่ดีมันก็เยอะในสังคมนะครับ ปะปนกันไป เราหนีไม่ได้ เราก็ได้แต่เผชิญหน้า แล้วก็มันก็จะเป็นภูมิต้านทานให้ตัวเราเองนะครับ อย่างเชียร์สภาเองเนี่ย เราก็เจออะไรมาเยอะอะไรเงี้ย แต่มันเป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งนะ ถ้าเวลาเราเจอคนมาทำไม่ดีกับเราเนี่ย เราจงคิดไว้เถอะ ว่าเรากำลังจะเจริญก้าวหน้าขึ้นไป เพราะถ้าชีวิตมันราบรื่นเกินไปเนี่ย มันไม่มีทางเจริญ แต่ถ้าเวลามันกำลังจะพัฒนาเติบโตก้าวหน้า มันก็มักจะมีคนไม่ดีเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจอย่างหนึ่งนะ เป็นเรื่องปกติ อย่างชีนะเราเองเนี่ย <coughs> เมื่อสมัยก่อนในอดีตเนี่ย เราก็ก้มหน้าก้มตาทอถุงมือไปนั่นแหละนะครับ มันก็เป็นธุรกิจเงียบๆเนาะ ที่ไม่ได้มีใครสนใจ ไม่ได้ใครมาเหลียวแลอะไรเงี้ย มีสมัยก่อนก็จะมีแบบโรงงานรุ่นเก่าๆ รุ่นพ่อ รุ่นอาเจก รุ่นอาแปะอะไรเงี้ย เครื่องรุ่นเก่า สามสี่ร้อยเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ ปัจจุบันถามว่าธุรกิจนี้มันเติบโตขึ้นไหม เราอย่างหนึ่งเลยที่เราจะบอกได้ก็คือเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะครับ แน่นอนการสร้างมันเป็นความเสี่ยงในการที่เราสร้างให้มันคือ supply เวลามันเข้าไปในตลาด แล้วเราเป็นคนสร้างเนี่ย เราไม่รู้ไงว่าเขาจะดีไม่ดี มันเหมือนอะไรรู้ป่ะ มันเหมือนหนังจีนกำลังภายในอ่ะ คุณเคยดูป่ะแบบว่าเวลาแบบอาจารย์เขาแบบว่ารับศิษย์เข้ามาอะไรเงี้ย โอ้โห สอนวิชาจนเก่งกล้าอะไรเงี้ย ถ้าศิษย์ดีก็ดีไป ศิษย์เลวนี่คือเลวมาก ธุรกิจก็เหมือนกันครับ เราสร้างขึ้นมาเนี่ย โอเคแหละ มันไม่ใช่บุญไม่ใช่คุณ มันก็เป็นเงินลูกค้าที่ลูกค้าลงทุน แล้วก็รับความเสี่ยงส่วนนั้นนะครับ ส่วนจะเติบโตไหม มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแต่ละคน มันก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่เราก็ได้แค่หวังว่าลูกค้าที่ทำเนี่ย จะเป็นลูกค้าที่ดี ทำธุรกิจที่ดีนะครับ คือผมก็บอบช้ำกับความสัมพันธ์น่ะมาเยอะนะ ผมไม่ ผมไม่ ไม่กล้าหน้าด้านบอก ผมพูดตรงๆ ว่าแบบเวลาคนลงมาทำถุงมือ ผมไม่ ไม่ ไม่หน้าด้านบอกว่า เอ้ย แบบ เป็นเพื่อนกันนะ เลยให้ลงมาทำ มาทำจนเป็นเพื่อนกันเลย รักกันแบบ โอ้โห แบบเป็นญาติกันแบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีครับ พ่อผมเคยสอนไว้ พ่อผมเคยบอก คนจีนเขาบอกไว้ ไม่เอาพี่ไม่เอาน้องมีครับ ไม่เอาเมียไม่เอาลูกนี่มี แต่ไม่เอาเงินไม่เอาทองเนี่ย ไม่เคยเจอ เงินน่ะมันคม มันตัดทุกความสัมพันธ์หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เวลาเราอยากรู้ใจคนคนหนึ่งเนี่ย เราก็เอาผลประโยชน์เนี่ยไปลองดู แล้วคุณก็จะรู้ เหมือนเวลาเขาบอกว่าคุณอยากรู้ว่าใครอยากอยู่กับคุณตอนคุณลำบากนั่นน่ะคือมิตรแท้มันก็จริงๆครับ เงินน่ะมันสำคัญ แต่มันคงไม่สำคัญที่สุด มันยังคงมีเรื่องของศักดิ์ศรี แล้วเรื่องของมิตรภาพ คือเราเราเราหลีกไม่ได้อะครับ เวลาเราเจอคนไม่ดี แล้วเวลาเขาเห็นเงินเป็นหลัก เราก็ต้องทำใจเข้าใจเขาไปซะ ไอ้กรณีเนี้ยเราเข้าใจได้นะ ไอ้ก็ประมาณว่าพูดลับหลัง พูดนินทา พูดให้ร้าย พูดส่อเสียดอะไรเงี้ย เป็นผู้หญิงเข้าใจได้ ผมไม่ว่า หรือแม้กระทั่งแบบมาอำราคาโน่นนี่นั่น เป็นผู้หญิงเข้าใจได้ครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนี่ ผมมองว่ามันผิดเพศ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกผู้ชายเนี่ย คุณอยากได้อะไรคุณต้องพูดตรงๆ ไม่ถูกใจอะไรคุณก็บอกไปเลยว่าคุณไม่ถูกใจ แค่นั้นเอง มันมีคนประเภทนี้เยอะ แล้วมันก็เกิดขึ้นมาเยอะ แล้วถามว่าผมทำอะไรเขาได้ไหม ผมไม่ทำอะไรเขาหรอก เพราะว่าอะไร เดี๋ยวสังคมมันจะค่อยๆกันเขาออกไปเอง เพราะว่าอะไร เวลาเขาทำนิสัยหรือพฤติกรรมแบบเนี้ย มันไม่ได้ทำกับเราคนเดียว มันทำกับทุกๆคน เวลามันทำปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำไปเรื่อยๆ <coughs> ยิ่งได้ยิ่งเคยตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย คนประเภทนี้เนี่ย เป็นคนประเภทที่ปล่อยไว้เดี๋ยวสังคมเดี๋ยวธรรมชาติมันลงโทษเองนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราทำตัวเราให้ดีเข้มแข็งนะครับ อย่างธุรกิจอย่างทอถุงมือกับ Chenasupply เนี่ย ผมพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับการ support ลูกค้า การดูแลลูกค้าโอเคแหละ ณ วันนี้ผมบอกเลยว่า Chenasupply ยังมีข้อบกพร่องอยู่เยอะนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกลูกค้าก่อนเลยว่า เราพยายามจะทำดีที่สุดในความสามารถของเราที่เราจะทำได้ เพื่อที่จะให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยไปต่อได้ เดินในธุรกิจนี้ได้ แต่ลูกค้าก็ต้องใช้ความพยายามด้วยนะครับ แล้วก็พยายามอย่าเดินแบบเดินออกนอกเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่ผมพูดมันศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ เราเคยผ่านความยากลำบากในการทำธุรกิจมาหลากหลายมากๆ เกี่ยวกับธุรกิจทอถุงมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากลำบากแบบเรา เพราะฉะนั้นอย่าไปแสหาเรื่องแค่นั้นเองครับ ถ้าณวันนี้ทำได้แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำไปเรื่อยๆครับ ธุรกิจมีกำไรเห็นอยู่ก็ทำไป ไม่ต้องไปนั่งคิดหาทางลัด แทรกแซะหาวิธีการที่มันจะทำให้คุณรวยรวยขึ้นกว่าเดิม ได้เยอะขึ้นกว่าเดิม ได้ขึ้นมาก็ได้มาอีกนิดหน่อยครับ ถ้ามันต้องแลกกับศักดิ์ศรีอะไรขนาดนั้นก็อย่าไปเอาเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็แค่ได้แต่หวังว่า <coughs> คนที่ลงมาทำในธุรกิจทอถุงมือเนี่ย จะเป็นผู้ประกอบการที่ดี ผมพูดกับทุกคน ที่เห็นคลิปนี้อยู่เนี่ย ไม่ว่าจะใครที่เกลียดผมก็ตาม หรือใครที่เป็นลูกค้าเราอยู่แล้ว ผมพูดเหมือนกัน ช่วยกันทำธุรกิจนี้ให้ดี เพราะธุรกิจนี้มันไม่ใช่ของผมคนเดียว ธุรกิจนี้ เราอยากส่งเสริมให้มันเป็นแกนหนึ่งของธุรกิจในประเทศไทย ที่มันเติบโตแล้วสู้กับประเทศอื่นได้นะครับ สวัสดีครับ